เธอคนนี้เคลียร์ปมนางเอกที่ถูกลืม มีน้อยใจ วาสนาไม่ดี บารมีไม่ถึง ถูกยกให้เป็นนางเอกที่ถูกลืม อย่างแจ็คกี้ ชาเคอลีน มิน นักแสดงสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีทั้งรู้จักและไม่รู้จัก ซึ่งจากฉายานางเอกที่ถูกลืม เธอได้เปิดใจพูดถึงประเด็นนี้ผ่านรายการ สารพัดเพื่อน EP 42 ตอน แจ็คกี้ ชาเคอลีน เคลียร์ชัดๆ เรื่องพระเอกที่แอบปลื้ม นางเอกที่ถูกลืม ดำเนินรายการโดยปิงปอง ซึ่งปิงปองบอกว่าได้ถ่ายละครเป็นนางเอก แต่เรื่องนั้นไม่ได้ออน แจ็คกี้ตอบกลับว่าเรื่องนั้นไม่ได้เป็นนางเอกเป็นตัวรอง เพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ถ่ายได้3ตอน เปลี่ยนบทเป็นนางรอง ฉันนี่ปรับคาแรคเตอร์ไม่ทันเลย สุดท้ายก็ถูกกลับมาออนแอร์ ส่วนอีกเรื่องน่าจะเป็นละครที่ถูกฝังลงไปใต้พิภพ เรื่องที่น่าเศร้าหนักมากคือเรื่องที่ถูกดอง เป็นเรื่องที่ต้องถ่ายใต้น้ำถึง 80% No Make Up เรื่องนี้ทำให้รู้เลยว่าหลังจากนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว ถ้าถามว่าเรื่องไหนถ่ายลำบากสุดก็เรื่องนี้แหละ ถามว่าทำไมไม่ได้ออนก็ไม่รู้ อันนี้ต้องถามใคร ระยะเวลา 10 ปี ก็ถ่ายละครไป 30 เรื่อง ชีวิตอยู่แต่ในกองละคร ถามว่าไม่ได้ออนกี่เรื่อง ก็นั่นแหละ ไม่ได้ออนแค่เรื่องเดียว ถามว่าน้อยใจไหม ว่าคนจำเราไม่ได้หรอ เล่นละครตั้งหลายเรื่อง คือชินไปแล้ว หลายปีเกิน ความหวังจะเข้ามาปีแรกๆที่เข้ามา ด้วยความที่เราชอบ อิ่มเอมเป็นคนนั้น คนนี้ที ก็เลยลืม แต่ถามว่าน้อยเนื้อต่ำใจไหม ก็มีบ้างเป็นช่วงๆ เราก็อยากดังนะ แต่ไม่อยากกดดันตนเองมาก เราเล่นเรื่องที่ 15 คนยังจำไม่ได้ ก็เลยคิดว่าคงประมาณนี้แหละ เลยตั้งคำถามว่าทำต่อไหม ก็คือยังอยู่ เราก็ชอบตรงนี้ มองไม่ออกว่าจะทำยังไง ถ้าไปทำอาชีพอื่น ดาราบางคนทำนิดๆหน่อยๆก็ดังขึ้นมาแล้ว เรามีความอิจฉาเล็กๆว่าบารมีเราไม่ถึง วาสนาเราไม่ดีเหมือนเขาเนาะ